แต่ก่อนมันดีกว่านี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดอะ
ทียี่สิบห้า
ไม่ไม่ไม่ใช่ไทยยี่สิบห้าลองเลื่อนไป ลองลองดูนะ ลองเลื่อนไปดู อันท้ายสุดของไรเฟิลจู่โจมอ่ะ มันไม่ใช่ไทยยี่สิบห้าเด้อมันเป็นไทยอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ทีสิบเก้า
อ่ะไทยสิบเก้า นั่นแหละ โคตรดี บอกเลยว่าโคตรดี อาจจะเบาไปหน่อย แต่ว่า ความที่คุมปืนนิ่ง กระสุนเยอะ พอแล้ว เฮ้ย วิ่งถึงแล้วเหรอวะ เชี่ยรถเลยวะ ไม่เอาอะไม่อยากเจอฟ็อก เจอแน่ๆเลยอ่ะ
ดีจริงแหละ
อ่าดีจริงแนะนำเลยนะ เอาไปกดทั้ง บี อาร์ ทั้ง เอ็ม พี กดได้หมด แนะนำแนะนำ โอ้ยรถอะไร โคตรซิ่ง ขอบคุณมากเลยครับเหมียว รถเขาโคตรซิ่งเลยอ่ะ รถอะไรอ่ะ
บีอาร์ดีจริงจะบอกใคร
เฮ้ย อเมริกา เบียร์ดีจริง ยิงเราจากไหนวะ ยิงจากด้านข้างด้วยนะ ยิงจากทางไหนอะ โอ้โห เจอแล้ว ไอ้พวกคันนี้มันวิ่งกันเร็วเนาะ แม่งอยู่สุดแมปเลยอะ เมื่อกี้เราอยู่ A ใช่ปะ เราวิ่งมา A ทางนี้ มันอยู่แถวๆนี้ อ้าว คลิกไม่ได้ ฮ่าย ผมแบบมี sniper เขาคงชอบแหละ มันไม่เหมาะกับผมเลยอะ ต้องใจเย็นๆนะ ผมต้องใจเย็นท่องไว้ ผมต้องใจเย็นๆ เขา ไม่ได้เบียดนะเว้ย ขับรถชนเองนะ ผมต้องท่องไว้ละ ต้องใจเย็นๆ สวัสดีด้วยนะครับผม มินชู อยู่รถก็เออ
พายุเข้า ข่าวทีฟอกกำลังจะไป เจ็ดจุดเจ็ด
ใช่ ผมได้ยินข่าวแว่วๆอยู่เหมือนกัน ดีแล้วให้มันไปเถอะ <laughs> ไม่อยากเจอมันแล้ว เย้ เราจะไม่เจอฟอกแล้ว ใช่เปล่าวะ หกจุดเจ็ด เพิ่มบวกหนึ่ง มันก็เจออยู่ดีนี่หว่า
เจอน้อยลง
กระดอนออก ไม่โดนเหรอ
ยาบาหาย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 
เดียวมาหายหายสวัสดีสิวะอืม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  ซูก็แปะ
ตุยตุยแน่แน่
ตุยๆแน่ๆใจเย็นๆเป็นไงบ้างเล่น จี ที เอ สนุกไหม อะไรอะ
ไปปล้นได้เงินมาเยอะมากๆเลย
เอ้า ไปปล้นได้ขึ้นมาเยอะมากๆของสนุกน่าดูนะดูเวลาชีวิตน่าดู นี่มันทางของพี่ชัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้า โดนอะไรอ่ะ โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย
สิริอ่านพร้อมสตรีม
สิริอ่านพร้อม <laughs> โอ้ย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  อืม ไปลุยสิริอ่านพร้อม stream บินเอ้ย <laughs> ใจเย็น ถ้าผมบินผมมันมีช่องสำรองเลยนะ ก็คงจะมีเพจ Facebook ที่ stream ได้ แต่หลังก็นะเราเอ้ยผมลืมบอกเลยผมมีเพจ <laughs> เออว่ะเฮ้ย ขอบคุณมากเลยพี่เอ พี่ท็อปอีโวจะบอกพี่เอ็มซีอีกแล้ว เออใช่ผมมีเพจลืม ผมมีเพจผมมีเพจ งั้น ถ้า stream บินวันไหน ก็รบกวนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไปให้ในในหน้านั้นนะกัน
มีขอออกยัง
มีใครออกย่างเลยครับผม เดี๋ยวว้า
สวัสดีครับ
ยังงงๆอยู่ว่าโดนจากไหน
ผู้ชายพร้อมบิน
ไม่ใช่พร้อมบินใจเย็น โดนจากไหนวะ
ไรเฟอร์ให้วัยรุ่นเรื่อยๆ
เฮ้ย โอกาสที่ผมโดนเฮ้ยโดนจากไหนอะ โอ้โหมีแต่ร่องหินโดนได้ไงวะ <laughs> วายเคเฮ้ยไปโดนรีบรีบเออ มาดีครับ รู้สึกว่าคันนี้เล่นดีกว่า T สามสี่นะ เพราะว่ามีลูกเจาะ แล้วก็ลูกไม่ค่อยย้อยเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ มุมนี้โอกาสน่าจะมี มุมนี้คงได้ได้กินสักคันหนึ่งแล้วนะ มุมนี้ต้องโดน คิดว่านะ เราต้องมีเซนส์ในการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เซนส์ ซิกเซน เอ๊ะ ทำไมบีโดนวะ แล้วเราจะถอยไป อืม ไปบีก็ได้ เปลี่ยนใจ ทางที่มีเพื่อนเฝ้าเฝ้า <coughs> เฝ้าบีอยู่แท้ๆทำไม ทำไม ทำไมกัน รู้ไหมว่าฉันเสี่ยงมากเลยนะ ผ่านช่องมรณะตรงนี้ ก็ช่องมรณะตรงนี้ก็เสี่ยงนะ เสี่ยง โคตรเสี่ยงภัยเลยอะ ไปเร็ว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 โอเค อยู่ข้างบนนั้นใช่ไหม เฮ้ย ช้ากว่ามันน่ะ มันฟุกปะเนี่ย บอมบอมแม่งเลย <laughs> อุ้ยมันฟุกอะร้องก่อนเลย อุ้ยปีกปีกสั่น อุ้ยท้องฟ้าสวย แคปเลย ต้องเป็นนักแคปซะด้วยสิ นักถ่ายภาพมือหนึ่ง ยาวไป เลยครับผม ชนะสองตาติดเลยอ่ะ ว้าว เราได้ยิงแค่สองคันเนี่ย เฮ้